สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้นะครับ ธีระพลคนบ้านนอกนะครับกสิพาพี่น้อง มานึ่งข้าวยามเช้านะครับ
Oh no!
มื้อนี้นะครับ สิเป็นข้าวเหนียวข้าวก่ำนะครับผม ไปเบิ่งกันเลยครับผม
ตอนนี้ก็ติดถ่านนะครับ ไฟติดแล้วนะครับพี่น้องครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็เอาน้ำใส่หม้อนึ่งนะครับ แต่บ่ต้องใส่หลายนะพี่น้อง ราดน้ำใส่หวดอีกรอบนึงนะครับ กั้นข้าวเหนียวติดนะครับ ติดหวดเวลาหนึ่งนะครับ แล้วเอาข้าวเหนียวลงไปนะครับมันนี่ข้าวก่ำนะครับข้าวดำนะครับผม ราดน้ำอีกรอบนึงนะครับ พี่น้องครับ ข้างครับ เรียบร้อยนะครับ ปิดฝาไว้ครับ หลังจากนั้นนะครับสักพักหนึ่งนะครับ ความร้อนนะครับไอเริ่มขึ้นแล้วครับเขาเริ่มขึ้นแล้วพี่น้อง อ่า ขึ้นแล้วนะครับ พร้อมใส่กรองทรายและใส่กรองนะครับผม
เอาละครับพี่น้องครับเรียบร้อยแล้วครับ พร้อมกินนะครับ ง่ายๆครับ ไก่ทอดชุบแป้งนะครับกับข้าวเหนียวครับ ข้าวเหนียวดำนะครับ เนี่ยครับ ข้าวก่ำนะครับ มาครับพี่น้องมามา
บรรยากาศ ข้างหลังครับข้างหน้าครับ ตักเกลืออย่างเดียวก็แซ่บครับพี่น้อง ความจริงแล้วนะครับข้าวกำนี้นะครับเขาต้องข้าวเหนียวขาวครับ
งั้นคลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี้สักก่อนแล้วครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับพี่น้องครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ สวัสดีครับ